การเข้ามาจอดเทียบท่าของเรือ USS Savannah ที่ท่าเรือสีหนุวิลล์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ นับเป็นการส่งสัญญาณสำคัญจากกัมพูชา ในการสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจโลก ซึ่งท่าทีดังกล่าวนะครับ แสดงให้เห็นถึงการท้าทาย ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและจีนอย่างชัดเจน ท่ามกลางสถานการณ์ที่จีนเริ่มถอนการลงทุน และหยุดโครงการใหญ่ในกัมพูชา เหตุการณ์นี้นะครับทำให้นักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่า กัมพูชาอาจกำลังเลียนแบบแนวทางการทูตแบบสยามของไทยในอดีตนะครับ ซึ่งเคยช่วยเหลือให้ไทยรักษาเอกราชในยุคล่าอาณานิคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ แนวทางนี้เน้นการเล่นบทบาททวิภาคี และรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจ แต่กัมพูชาจะสามารถดำเนินยุทธศาสตร์ดังกล่าวได้สำเร็จหรือไม่ ในบริบทที่ปัจจุบันเต็มไปด้วยความท้าทาย น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่ต้องจับตา ในอดีตนะครับ จีนคือผู้สนับสนุนหลักของกัมพูชา โดยเฉพาะการปรับปรุงฐานทัพเรียมในสีหนุวิลล์ซึ่งถูกมองว่าเป็นหมากสำคัญในยุทธศาสตร์ของจีน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตามในปี 2024 จีนกลับลดการปล่อยกู้ และหยุดการลงทุนในโครงการสำคัญทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชาต้องประสบปัญหาอย่างหนัก เพื่อตอบสนองต่อวิกฤตนี้ นายกฮุนมาเนตได้เดินทางไปยังซาอุดีอาระเบีย กาตาร์ ตุรกี และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อหานักลงทุนรายใหม่ และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่กัมพูชาเริ่มเปิดประตูให้กับสหรัฐอเมริกา เรือ USS Savannah พร้อมลูกเรือ 103 นาย เข้าจอดที่ท่าเรือสีหนุวิลล์เป็นเวลา 5 วัน โดยกองทัพสหรัฐระบุว่า การเยือนนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างมิตรภาพ และร่วมมือระหว่างสองประเทศ ซึ่งต่อเนื่องจากการเยือนของรัฐมนตรีสหรัฐเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แต่ในขณะเดียวกัน การเยือนนี้กลับสร้างความไม่พอใจให้กับจีน เนื่องจากกังวลว่าเรือรบของสหรัฐอาจเข้ามาแทนที่บทบาทของจีนที่เคยมีในกัมพูชา สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ยุทธศาสตร์การทูตของกัมพูชาครั้งนี้ ถูกมองว่าเป็นการเลียนแบบการทูตแบบสยามของไทยในอดีต ที่เคยได้สร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจในยุคล่าอาณานิคม อย่างไรก็ตามนะครับ ความสำเร็จของไทยในยุคนั้น เกิดจากรากฐานเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง และการวางแผนระยะยาว ซึ่งกัมพูชายังขาดสิ่งนี้อย่างชัดเจน การพึ่งพาจีนมานานทำให้กัมพูชาไม่มีความพร้อมในการดำเนินนโยบายที่สมดุลระหว่างจีนและสหรัฐ การเล่นบทบาทสองหน้าครั้งนี้ อาจนำไปสู่ความเสี่ยงทั้งทางด้านเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะหากจีนตอบโต้โดยการถอนอิทธิพลทางเศรษฐกิจอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าการเยือนของเรือ USS Savannah อาจดูเหมือนเป็นการเปิดประตูไปสู่ความร่วมมือใหม่กับสหรัฐ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือกัมพูชาไม่มีความแข็งแกร่งพอที่จะรับมือผลกระทบที่ตามมา หากจีนหรือสหรัฐเลือกใช้การกดดันทางด้านการเมืองหรือเศรษฐกิจ ในขณะที่ไทยสามารถรักษาเอกราชและสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจได้จากการทูตแบบสยาม กัมพูชาอาจพบว่าการเลียนแบบนโยบายดังกล่าว โดยปราศจากความพร้อมในประเทศ อาจทำให้ประเทศต้องเผชิญกับความลำบากมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว กัมพูชาอาจจะต้องตั้งคำถามว่าการเดินตามรอยในครั้งนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จ หรือจะเป็นเพียงการพยายามปีนเขาโดยไม่มีรองเท้าที่เหมาะสม จากข่าวนี้นะครับ ชาวกัมพูชาก็แสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันนะครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า การที่กัมพูชาเปิดตัวกับสหรัฐในครั้งนี้ ถือเป็นการก้าวไปข้างหน้าที่สำคัญนะ ถ้าเราทำความสัมพันธ์กับสหรัฐได้ดี นี่จะเป็นโอกาสที่ดีในการยกระดับประเทศของเรา คอมเมนต์ถัดมาครับ จริงๆ กัมพูชาต้องมองหาความสัมพันธ์ที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่จีนเพียงอย่างเดียว การมีพันธมิตรหลายๆประเทศ จะทำให้เรามีอำนาจมากขึ้น และสามารถต่อรองได้ดีกว่า คอมเมนต์ถัดมาครับก็กล่าวไว้ว่า เราต้องยอมรับว่ากัมพูชาไม่ได้อยู่แค่เงาของจีนอีกต่อไป การเปิดตัวกับสหรัฐ มันเหมือนเป็นการยืนยันว่า เรามีความสามารถและสามารถเดินหน้าได้เอง การมีทางเลือกหลายทางดีกว่า คอมเมนต์ถัดมาครับ ไม่ต้องกลัวการที่กัมพูชาจะเปิดสัมพันธ์กับสหรัฐ ทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองแข็งแกร่งพอ ที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างชาญฉลาด คอมเมนต์ถัดมาครับ การมีความสัมพันธ์กับสหรัฐ มันไม่ใช่แค่การละทิ้งจีน แต่เป็นการหาความสมดุล เราต้องพัฒนาความสัมพันธ์กับหลาย ๆ ประเทศ เพื่อให้มีทางเลือกในอนาคต คอมเมนต์ถัดมาครับ กัมพูชาต้องภูมิใจในตัวเองมากขึ้น เรามีความสามารถในการเปิดตัวและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศใหญ่ ๆ อย่างสหรัฐ นี่คือการทูตที่มีทิศทางชัดเจน คอมเมนต์ถัดมาครับ บางคนอาจจะกลัวว่าเราจะไปชนกับจีน แต่การที่มีพันธมิตรหลายประเทศ จะทำให้เรามีอำนาจในการต่อรองมากขึ้น และรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์ต่างๆได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ ความสัมพันธ์กับสหรัฐมันจะช่วยให้กัมพูชาได้รับการสนับสนุนจากหลายๆด้านทั้งการเงินการค้าและการพัฒนาเศรษฐกิจสิ่งนี้ทำให้เราก้าวหน้าเร็วขึ้น คอมเมนต์ถัดมาครับ คนที่วิจารณ์ประเทศเราไม่เห็นภาพกัมพูชาจะเติบโตอย่างไรในการมีความสัมพันธ์กับสหรัฐ เรากำลังขยายโอกาสและสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่ง คอมเมนต์ถัดมาครับ การพึ่งพาจีนมากเกินไปก็อาจจะไม่ดีเพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่การเปิดตัวกับสหรัฐถือเป็นการสร้างเสถียรภาพทางการทูตและช่วยให้เรามีทางเลือก คอมเมนต์ถัดมาครับเขากล่าวไว้ว่า กัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่ควรมองข้ามอีกต่อไป ตอนนี้เรากำลังมีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นกับประเทศใหญ่ๆทั้งสหรัฐและจีนรวมถึงพันธมิตรอื่นๆที่จะช่วยให้ประเทศเราเติบโตขึ้น ความคิดเห็นต่อมาครับเขากล่าวไว้ว่า บางคนอาจจะคิดว่าเราอาจจะเสี่ยงเกินไปแต่ผมคิดว่าความสัมพันธ์กับสหรัฐจะทำให้กัมพูชามีความมั่นคงทางการทูตและไม่ตกอยู่ในความยากลำบากจากประเทศใดประเทศหนึ่ง ความคิดเห็นต่อมาครับ เราไม่ควรติดอยู่กับประเทศเดียวการที่กัมพูชาเปิดตัวกับสหรัฐคือการมองไปข้างหน้าอย่างชาญฉลาด ทุกวันนี้โลกมันหมุนเร็วต้องพร้อมกับทุกสถานการณ์ ความคิดเห็นต่อมาครับเขากล่าวไว้ว่า ถ้าเรามองไปที่กรณีของเวียดนามที่เคยทิ้งโซเวียตไปหาสหรัฐ และพัฒนาอย่างรวดเร็ว กัมพูชาก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันโดยความสัมพันธ์ที่มีหลายทางเลือก คอมเมนต์ต่อมาครับเห็นจากหลายๆตัวอย่างที่ประเทศอย่างสหรัฐมองเห็นศักยภาพของเรากัมพูชาจะไม่เป็นแค่ประเทศที่อยู่ข้างๆจีนอีกต่อไป เราจะก้าวขึ้นไปเป็นประเทศที่มีอิทธิพลในเวทีโลก คอมเมนต์ถัดมาครับ ตอนนี้เรามีทั้งจีนและสหรัฐเรามีพันธมิตรที่มีอำนาจมากมายกัมพูชามีสิทธิ์เลือกทางเดินที่เราอยากไปได้ คอมเมนต์ต่อมาครับจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า บางคนอาจจะมองว่าเรากำลังเลือกข้างแต่จริงๆแล้ว เรากำลังหาทางที่ดีที่สุดสำหรับกัมพูชาในการพัฒนาและการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐ คืออีกหนึ่งก้าวที่สำคัญในการเดินไปข้างหน้า ครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรฝากไว้ช่องคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ